สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้ผมอยู่ที่สถานีชุมทางบางซื่อนะครับผมเรามาชมขบรถด่วนพิเศษทักษินารัตที่3 1นะครับกรุงเทพชุมทางหัดใหญ่นะครับผมเป็นฮิตาชินะครับมาดูกันนะครับเป็นฮิตาชีหมายเลขอะไรนะครับผมเข้าจอดแล้วนะครับ เป็นฮิตาชิหมายเลข4511นะครับผมสวยงามครับเข้าจอดแล้วครับผมก็จะจอดเปลี่ยนเวรพอกรอ,อและชอคอนะครับผม ผมเปลี่ยนเวรพอรอ้อและชอคอครับเป็นรถจากฮิตาชิสี่ห้าหนึ่งหนึ่งนะครับผมอดีตลายธงชาตินะครับคันนี้เป็นลูกชายคันโปรดของน้องกาฟิลเลยนะครับผมเป็นผู้ติดตามของผมนะครับผม หน้าที่เตรียมบอกทองเขียวแล้วนะครับผมรอเวลาออกนะครับก็มีผู้โดยสารจำนวนมากนะครับใช้บริการขบวนรถด่วนพิเศษทักษิณารัฐที่31นะครับ ครับเตรียมออกแล้วนะครับหวีดลั่นเลยนะครับผมวันนี้สี่1้นะครับเหมือนจะทำการปรับปรุงวีดนะครับผมลั่นมากๆนะครับมาแล้วนะครับ 1005นนะครับผมเดี๋ยวดีครับค่อยๆเคลื่อนออกนะครับผมเสียงลอง้อกระทบรางนะครับ ะรอนะครับผมครับขบวรถก็ชะลอทางก่อนนะครับผมรอสัญญาณนะครับ ขบรถก็จอดรอนะครับผมครับก็มีผู้โดยสารนะครับผมครับมีผู้โดยสารนะครับยังไม่ได้ขึ้นขบรถนะครับผมขบรถก็จอดรอนะครับ มาแล้วครับผมก็โชคดีนะครับที่พอขอ,อและชอคอหยุดขบวนรถทันนะครับผมครับเขียวดีแล้วนะครับพีตาชีพเปิดวีดแล้วนะครับผมไปแล้วครับ นี้ก็13ตู้ยาวๆเลยนะครับผมไปแล้วครับสวยงามครับเดินทางโดยสวัสดิภาพทุกท่านนะครับผมเก้าโค้งนะครับผม มาแล้วครับโค้งสวยงามนะครับผมมีรถจักรเปล่านะครับผมวิ่งตามมานะครับเป็นรถจักรฮิตาชิลายธงชาติคันสุดท้ายนะครับหมายเลข4ี่ห้าหนึ่งหนะครับผมมาแล้วครับสวยงามครับ วิ่งตามขบวนรถด่วนพิเศษทักษิณารับที่31นะครับผมแล้วก็กําลังมีรถจักรมาด้วยนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าเป็นขบวนอะไรนะครับผมจะอยู่ในทางชันชลาที่4นะครับก็เดี๋ยวเรามารอรับชมกันนะครับผมเห็นรถจักรแล้วนะครับ อยู่ทางชันชลาที่4ี่กำลังเข้าใกล้เรื่อยๆนะครับผมมาแล้วครับสามขบวนเลยนะครับผมเป็นอะไรที่สวยงามจริงๆนะครับเป็นรถจากเอลสตอมนะครับในชานชลาที่4นะครับผมมาแล้วครับเป็นออลซอมเครื่องแคทนะครับผม ขบวนสามเอ็ดก็เข้าโค้งบางซ่อนนะครับผมหรือโค้งบางซื่อนั่นเองนะครับผมมาดูกันนะครับเป็นอัลสตอมเครื่องแคทตหมายเลขอะไรนะครับผมมาแล้วครับมาแบบนิ่มๆเลยนะครับผมอัลสตอมหมาเลข ส1่3นะครับเป็นรถเปล่านะครับผมสวยงามครับน1่3สีสดใสครับผมเ,เป็นรถเปล่านะครับสวยงามครับก็บเป็นร้วสั้นๆนะครับผม จำนวนห้าตู้นะครับ,รบก็นำเข้าสถานีกรุงเทพนะครับเพื่อไปตั้งริ้วขบวนนะครับผมชุดขบวนรถเปล่านะครับผม4ี่ห้าครับ ขบวนรถด,ด่วนพิเศษอุตราวิถีที่9นะครับผมกรุงเทพเชียงใหม่นะครับนำไปตั้งขบวนที่สถานีกรุงเทพครับผมสวยงามครับ กรป o ะครับหนึ่นะครับผมไปแล้วครับสวยงามครับผมก็ไปแบบนิ่มๆเลยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกับช่องหมู่วา่านลิมไทยเทรนเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ